เรามาดูเปรตอยู่ อุ้ยมีสองตัวเลย พอสเรามาที่ไหนกันเนี่ย
วัดม่ว
เรามาดูอะไรจ๊ะ
ง เป็ดของ
เรามาดูเปรต
ของจริงเลย
ของจริงเหรอ
ใช่คราวที่แล้วมันเป็นของปลอม
ที่ไหน
ที่ วัดไผ่ เออชื่อว่าอะไรนะ
วัดแสนสุขอ่ะ
วัดชัยน่าจะใช่
นี่เดี๋ยวพ่อกำลังขับรถพาเราไปที่
วัดม่วง
วัดม่วง ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวเราจะเจอพระองค์ใหญ่
แล้วทางเข้าเราจะเจอพระองค์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เออ
เราจะใส่รองเท้าดู
อะไรนะพอจะใส่รองเท้าแล้วเหรอ
ใช่จะมาใส่กระโปรงโอรูมา
อ๋อ วันนี้พอจะจะมาปราบเปรตใช่ไหม จริงเปล่า
จริง
<laughs> เดี๋ยวพ่อพบกำลังขับรถพาเราไปนะ
หนูหนูหนูก็อยากเท้าเปียกให้หมด
โอ้โห โหดร้ายมาก
ใช่เอาเขาไปทำตา
อ๋อ
เขาไม่ทำตาแบบนี้
อ๋อ
แต่เขา แต่เขาไม่มีคิ้วนะ
อ่ะอ่ะ
มีแต่มีคิ้วถึงแค่
อ่ะเออโอเค
แล้วก็มีจุก
อ๋อมีจุกใช่ไหม
แต่แม่มันหูมันมี
<laughs> โอเค นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดม่วง เรามาดูเปรตอยู่ ดู อุ้ยมีสองตัวเลยดู ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีเป็ดอะไรมั่ง ไปทางไหนก่อนไปทางไหนก่อน วันนี้คนเยอะมากเลยนี่ภูมาดูตรงนี้เถอะลูกเนี่ย นี่นี่เนี่ยเขาดูดิดูเขาทำอะไรเนี่ย เห็นปะดูเขาทำอะไรเนี่ย นี่ไง อันนี้เขาโดนทำอะไรอยู่ภูมิเห็นไหม อ่ะเราไปดูดิไปดูดิอันนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไรพ่อพบ อันนี้เมื่อเป็นมนุษย์ทำความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยมีด เห็นไหมก็จะโดนแบบนี้เหมือนกัน โอ้มีตีหัวด้วย ปาไปดูที่อื่นก่อน
เอ้ยไม่โดนได้เขามาหัว แอบเอามาแขวน
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อบาปเป็นมนุษย์ ชอบ เขาเรียกว่าอะไรชอบโกงที่ดินของผู้อื่น ใช่ไหม
นี่คือเสพยาเสพติด
รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
เสพยาเสพติด
เออจริงด้วยอ่ะ เออภูมิรู้ได้ไงอ่ะ
ก็รู้
อ๋อหนูก็รู้
อันนี้คือไอ้รถนิ้ว
อันนี้อะไรภูมิ อันนี้อะไรภูมิ ตอนเป็นมนุษย์ชอบคบชู้ไง
มีผู้ชายสองคนแล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนเขาแย่งกันแล้วตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
เออ อ๋อพี่พอดบอกว่าให้ดูต้นงิ้วนี่
นี่คือตัวนี้พอลงมาก็ลงหมากัด
อ๋อ
พอขึ้นไปก็โดนอีกา
โอ้เป็นไงล่ะ
ม่วนแต่ต่างมันจะต่างกัน
เห็นไหม
วัน
มาปาไปดูนู้นป่ะพอป่ะ นี่อันนี้พี่ภูมิเขาบอกนะถ้าลงมาเจอหมากัดใช่ไหมภูมิ ไหน อ๋อ นี่ไงเห็นปะโดนหมากัดพอขึ้นไปปุ๊บ จะโดนอะไรนะภูมิ อีกาโอ้ยอยู่บนยอดก็มีด้วยนะเห็นไหม ศึกษามาเยอะมากภูมิ เยี่ยม
อันนี้เขา
ภูมิมานี้ลูกภูมิมานี้ไป ภูมิตามผู้ใหญ่ไปลูกปะเออ อันนี้โดนอะไรอันนี้ภูมิ
เขา
อันนี้เขาชอบทำอะไรลูก เขาชอบทำอะไรนะไม่ทำบุญไม่ชอบทำบุญ เห็นไหมดูท้องเขาโตปะ
เขาโต
ใช่ ลิ้นก็ยาวด้วยเห็นไหม
มันไม่เหมือนเป็ด
อ๋อ
คล้ายกับเป็ด
นู่นน่ะนะตรงข้างหลังอะคืออะไรอะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ นี่อ่ะป้าย ชอบแย่งสามีคนอื่น อ่า อะไรนะ จ้า โอ้โหไหว้พอ ไปไปไปดูตรงนู้นต่อไปลูกไป มีสอนมีสอนเราด้วย อันนี้คืออะไรลูก โอ้โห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  ดีงาม เราไหว้พระใช่ไหม อ๋อสัตว์ไหว้พระอยู่ต้องทำไงภูมิ <laughs> นี่นะพี่ภูมิเขาบอกว่าอุ้ย
ไอ้
อ่ามาดูตรงนี้ก่อนนะ อ๋อ ตีตบตีพ่อแม่ใช่ไหมภูมิสุดยอดไงดูคลิปพี่บีมไง อ้าวใช่ตบตีพ่อแม่ไม่ได้นะจะเป็นแบบนี้นะ
เห็นไหมเขาโดนหั่นมือนี่ไง
โอ้นี่เขาโดนหั่นมือใช่ไหมเขาตบตีพ่อแม่ใช่ไหมลูกเนี่ย เห็นไหม
เขาก็เลยเอาเอาเลื่อยหั่น
อ๋อโดนเอาเลื่อยหั่นเหรอ
พอใจทำพ่อนะ
เอ้า
ใช่
ใจไม่ได้ทำ
อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านว่าอะไร
ชอบตบตีพ่อแม่ไงลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่อย่างเงี้ย
นี่อันนี้หัวขาด
เออเขาเป็นอะไรอะทำไมหัวขาดอะ
เขาเขาโดนหั่นนิ้ว
เขาโดนหั่นนิ้ว ไหนไปดูซิอันนี้เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าอะไรเป็นมนุษย์ที่เป็นอะไรตอนเป็นมนุษย์ชอบทำแท้ง เห็นไหมนี่ดูดิ
หัวขาด
ไหนไหนเนี่ยเหรออุ้ยตกใจอะ เอากล้องซูมไปตกใจเลย แล้วนี่อ่ะนี่ไงเห็นปะชอบทำแท้งไม่ให้เด็กเกิดมาเนี่ย ใช่ไหม ดูดูดู
ตอนนี้มี babybus เลือดไหลออกมาจากในตาแหละ
อืม อันนี้อะไรอ่ะนี่ ป้ายอยู่ข้างหน้า นี่ เขาบอกว่าเนี่ยชอบตกปลาตกกุ้ง เห็นปะ ใช่ไหมตรงนั้นน่ะก็จะเป็นหัวกุ้งเห็นไหมอันเนี้ยดูดิเป็นหัวปลาเห็นไหม ตกปลาอย่างเงี้ย
แล้วก็หัวโขก
นี่ไงหัวอะไรมั่งพร้อมมาดูดิ
หัวตา
หัวเต่า อันนี้หัวอะไรอ่ะหัวกบเหรอ
หัวลูกคอเปล่า
หัวลูกออสเหรอ เฮ้ยรู้จักลูกออสด้วยเหรอ
อ้วก
รู้จักลูกออสด้วยเหรอ
พังกระดองเต่า
หมอกระดองเต่า
เขาจับมือ
แต่ผมจับมือเขาหน่อยนี่
ภูมิจับมือเขาหน่อยลูก
กลัว
พอใจจับพอจอจับมือเขาหน่อยแล้วเขาขอจับมือ
ปล่อยให้ดู
<laughs> อันไหนต่อนี่ไงอันนี้อะไร
ควายอ้วกอ้วก
เขาอันนี้ชอบอะไรลูกเขาเป็นมนุษย์เขาทำอะไรชอบโกง โกงอิฐหินดินทรายเห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ดูดิเห็นไหมต้องมาเข็น ก็เขาโกงไงเห็นไหมสุดท้ายเขาก็เลยต้องมาโดนแบบนี้ไงเห็นไหม เห็นไหมภูมิ
อันนี้คือไฟไหม้
เดี๋ยวไม่ทันดูอันนู้นเลยภูมิ
เอาเอาไฟเผา
อ๋อเอามาดูนี่ก่อนก็ได้ไฟเหรอ อันนี้อะไร รู้ได้ไงอะภูมิ ป้ายไม่ทันเห็นป้ายเลย รู้ได้ไงอะอันนี้เขาชอบวางเพลิงนะดูดิเห็นปะ
เฮ้ยคนนี้ยังไม่ไหม้
คนนั้นไหมยัง
คนขาคนนี้ยังไม่ไหม้แต่ทำคนไหม้แล้ว
อ๋อคนนั้นไหม้แล้วแต่คนนี้ยังไม่ไหม้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะดูดิเห็นไหมอันนี้ยังไม่ไหม้ใช่ปะ ยังไม่ไหม้
ไม่ใช่ตัดตัวไหมแล้ว
อ่ะตรงเนี้ยไหม้แล้วใช่ไหม
แล้วตัวข้างล่างที่เขายกขาเขายังไม่ไหม้
อ๋อเขายังไม่ไหม้ใช่ไหม เออ ไปดูตรงอื่นต่อ ไปภูมินำไปลูกไป
โอ้จับมือจับมือมาเตะกันนะ
อันนี้เขาโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนให้พ่อพบไปอ่านให้พ่อพบไปอ่านอ้าวน่าจะเป็นอันเดียวที่โกงอันนี้ไง โกงหินดินทรายอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ดูดิดูนี่ดูดูโดนเกี่ยวลิ้นเนี่ยเห็นไหม โดนเกี่ยวลิ้นใช่ปะ เออใช่ภูมิปลาหมึกบดเคยกินปะ
นึกว่าคนบด
เออคนบด <laughs> อืม
แมงลิ้นก็มี
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เขาโดนอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงนะเดี๋ยวป้าแล้ว
อ่านว่าอะไรตอนนี้เขาบอกว่าตอนเป็นคนเนี่ยชอบทรมานผู้อื่นด้วยการเอาหอกแทงปากเห็นไหม เขาก็เลยต้องโดนหอกแทงปากเห็นไหมลูก
ขอทำเป่าอย่างนี้
อ๋อ อันนี้โดนอะไรนะ ไปไม่ถูก นี่โดนหอกแทงปากเห็นไหมภูมิ เห็นไหมลูก ไปไปตรงไหนต่อไปนู้นไปนู้นไปภูมิไป อุ้ยนี่มีหัวอะไรมั่งเนี่ยดูนะ ดูนะดูนะว่าเรามีหัวอะไรมั่ง ตอนนี้ไงนกแก้วจริงนะเอ้ยไม่ใช่นี่ตัวอะไรนะนกแก้วปะ ภูมิบอกว่านกแก้วน่ะ เออ
หัวหัว
อ่าพอใจเกิดปีหมาเหรอ อ่ะ
เอาไปอยู่นู่น
ไก่อยู่นู่นไม่เป็นไรลูกอ่ะ อันนี้เป็นโซนนรกนะเนี่ยอุ้ย ใช่ อันนี้โซนอะไร อันนี้น่าจะเป็นโซนสวรรค์เปล่า
นี่รามเกียรติ์
อ๋ออันนี้เป็นรามเกียรติ์ ขอซื้อได้ไหมเพลงเนี้ย คะ อ๋อเขาต่อสู้กันเหรอ โอเคปะ เราต้องไปดูตรงข้างหน้าปะ ไปเราไปนู้นไปทางนู้นไป วันนี้คนเยอะที่วัดม่วง โอ้ยก้านกล้วยเหรอ
แล้วก็ตาแดง ก็กล้วยกับตาแดง
ไหน นี่ไงนี่พระอะไรพระองค์ดำเปล่า ใช่เปล่า เนี่ยที่เราดูอ่ะพระองค์ดำหรือเปล่า
เฮ้ยใช่มาคือ มันใช่เรื่องของการกล้วยจริง
ใช่การกล้วยเปล่าที่พระองค์ดำเขาสู้อ่ะกับตาแดงอ่ะ ใช่ไหม อะไรนะนี่ไง โอ้เป็นไงล่ะเสื้อขาดเลย อันนี้ขุนแผน นี่ไงขุนแผนเนี่ยตอนที่เขาย่างลูกไง เห็นไหมดู อันนี้อะไรเนี่ยเด็กเนี่ยเห็นไหมโดนย่างลูกกอกเห็นไหม เออ ไปไหน อันไหนไปดูอ่ะอันนี้ตอนนางวันทอง
เขามา
วันทองเหรอ
แล้วใครตัวมัน ไปดูน้องบีมแม่
อืม
น้องบีมใช้ยาแบบนี้อ่ะ ตอนแรกไปมา
อืม เนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ตอนพระนางไพมณีนี่นางยักษ์ไงนางยักษ์เห็นปะ นางเงือก นี่นางยักษ์เห็นไหม
โซนวรรณคดี
อันนี้เป็นโซนวรรณคดีเนาะ อันนี้อะไรนี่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 ช้าง อันนี้ตัวอะไรพอพอใจ ใช่หรอ
ไปได้ด้วย
อันนี้ตอนนี้นะ พระเวสสันดรเหรอ
นักแสดงผู้ใครนอนก็ไม่รู้ ใครนอนอ่ะ
นี่นี่นี่อันนี้ตัวอะไรอันนี้อะไรเนี่ย การกล้วยเปล่า
ตัว
ตัวอะไรนะ ร้านเนี้ย ก็โอเคอ่ะรู้ว่าม้าแหละ
เป็นนี่ไงวรรณคดี
อันนี้เป็นวรรณคดีหมดเลย
มือเด็ก
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ ที่มีลูกด้วยเนี่ย แม่ดูก่อน อันนี้พระเวสสันดรนะ
เรียกลูกบอลเข้าไป
ขอมาดูชูชกดิ ใช่ใช่ของชูชกก็แหละ
ที่ชกหนังลากกันเลย
เขาบอกว่าอันเนี้ยชูชกอ่ะ ไปไหนเนี่ย
เมียจากเวสสันดรไง
อ๋อ มาขอเมียจากพระเวสสันดร ร้านนี้อ่ะ อุ้ยหมาเขาทำอะไรอ่ะ
หมาจะกัด
หมาจะกัดชูชกไง
ดูชกแล้วก็อุ้ยแล้วก็ตัวนั้นมันก็จะ จับมันแล้วก็จะ
ปะ ไปไหว้ไปเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าปะ เย้ ปัง <laughs> อ่ะเอามาเอามาอ่ะ อย่าเพิ่งดิ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
อ้าวไปไหนหมดแล้ว
And everywhere that